สำหรับคันนี้ค่ะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยมานำเสนอพี่ๆก่อนเลยนะคะคันนี้เป็นเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ มิดได้เป็นแคปยกสูงสีดำหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานเลยคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบ ค่ะเลขไมล์อยู่แค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นพี่ๆคันนี้นะราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทมาค่ะเดี๋ยววันนี้พาชมคันนี้เลยนะแต่ต้องขออภัยนิดนึงถ้าตรงไหนมันเลอะรถมันเพิ่งเข้ามานะคะยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนั่นเองค่ะมาด้านหน้านะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยเหลี่ยมสันคมชัดนะคะร่องรอยนิดหน่อยนะพี่นะเดี๋ยวไปเก็บงานเก็บสีรายละเอียดเพิ่มเติมให้มาค่ะด้านหน้าไฟสวยโคมใสนะคะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีไฟ Daytime Running Light มาให้ครบๆแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะกระจังด้านหน้าได้เป็นหน้าหมูป่าหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะตัวนี้เป็นตัวมิดนะพี่นะแล้วมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยหนึ่งคู่ด้านหน้าค่ะมากันต่อเลยสำหรับตัวล้อค่ะตัวล้อได้เป็นสีเทาดำนะคะคันนี้ได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะตัวซุ้มล้ออยู่ในสภาพสวยนะคะโล่งๆโปร่งๆพร้อมใช้งานเลยนะมาดูต่อสำหรับกระจกมองข้างหรือกระจกหูช้างนะพี่นะได้เป็นสีโครเมียมนะคะมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกแล้วคันนี้ได้เป็นระบบพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะนี่หนูมาให้ดูตรงนี้เลยสำหรับกระจกบานหน้าค่ะได้เป็นกระจกเดิมโรงงานเลยสติกเกอร์ครบนะปั๊มโรงงานครบๆแบบนี้เลยพี่ๆขาคันนี้นะบอกเลยว่าคุ้มมากๆกับราคาแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะมาเดี๋ยวมาดูภายในกันภายในค่ะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะสภาพสวยมากๆเลยสำหรับด้านหน้านะคะแต่งด้วยตะเข็บสีขาวเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะไม่ขาดไม่เปื่อยแต่ต้องมีการสปาเพิ่มเติมให้นะคะคอนโซลด้านหน้าค่ะได้เป็นสีดำนะตัดด้วยสีบรอนซ์หรือว่าสีเทาแบบนี้เลยนะเท่หล่อไปเลยนะเดี๋ยวมาชมโครงสร้างสักนิดหนึ่งสำหรับโครงสร้างตรงนี้นะได้เป็นกระดูกงูเดิมโรงงานค่ะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเลยเม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะมาดูข้างในแคปสักนิดหนึ่ง สำหรับตัวแคปนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะถือว่ากว้างเลยนะพี่นะนั่งสบายเลยนะ แล้วก็ดูเลยนะพี่หัวน็อตประตูนะคะได้เป็นน็อตเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขเลยพี่ๆได้รถสภาพเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานเลยแล้วบอกเลยว่าคันนี้ราคาถูกมากๆกับแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลนะพี่นะมามาต่อสำหรับด้านท้ายค่ะด้านท้ายบันไดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะไม่แตกไม่หักไม่ร้าวพร้อมใช้งานเลยไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi reflector สวยๆเป็นเหมือนเลขสามแบบนี้นะคะสำหรับไฟเบรกอยู่ที่สามด้านท้ายนะมีมาให้ครบเรียบร้อยนะ นี่มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้พี่ๆครบๆเลยค่ะสำหรับตัวแม็กไลเนอร์ด้านในเนี่ยค่ะได้เป็นแม็กไลเนอร์เดิมเลยนะพี่สภาพสวยนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยนะคะไปเดี๋ยวมาดูกันต่อสำหรับบันไดด้านข้างฝั่งนี้นะพี่นะได้เป็นบันไดสภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวเลยเดี๋ยวไปชมภายในกันสำหรับฝั่งคนขับค่ะ นี่เลย ฝั่งคนขับนะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้ขออนุญาตขึ้นไปบนตัวรถนะอ่ะมาดูก่อนเลยอันดับแรก พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้เลยนะ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะพี่ๆหน้าปัดเรือนไมล์เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้น ไปที่จอกลางกันต่อเลยค่ะสำหรับจอกลางได้เป็นระบบ touch screen นะคะ เชื่อมต่อเอ่อกับโทรศัพท์ได้เลยบลูทูธนะคะแล้วก็มีกล้องถอยพร้อมเส้นกะระยะให้เลยนะคะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้และสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเกียร์ manual เลยพี่ๆคะมีระบบ Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้เรียบร้อยนะคะมามาต่อเลยนะคะเดี๋ยวพาชมโครงสร้างฝั่งนี้นิดหนึ่งว่ารถราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เนี่ยได้โครงสร้างเป็นยังไงบ้างนะคะนี่เลยได้โครงสร้างเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเลยนะพี่ๆนะได้รถโครงสร้างเกรด A แน่นอน ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำค่ะมาหัวน็อตนะพี่ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยขนาดไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะยังดูออกว่าสวยขนาดนี้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่สนใจเจ้า Revo สองจุดสี่ แคปยกสูงสีดำคันนี้โฉมหน้าหมูป่านะคะ อย่าลืมเลยรีบตัดสินใจเลยนะคะผ่อนสบายๆเพียงเดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น มาดูกันต่อค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์ฝากระโปรงเปิดขึ้นเรียบร้อยนะคะได้เป็นเครื่องยนต์เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ เครื่องยนต์นะคะไม่มีร่องรอยน้ำมันหยดเยิ้มนะคะแบตเตอรี่ครบพร้อมใช้งานคานแก้มค่ะได้เป็นคานเดิมโรงงานนะคานด้านหน้าหมุดไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะมาดูแก้มฝั่งนี้นะไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะนี่ดูเลยฝากระโปรงค่ะได้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะแน่นอนนะคะฉนวนกันความร้อนครบสติกเกอร์ครบปั๊มนูนโรงงานมีนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจ Toyota Revo สองจุดสี่ มิตรตัวนี้นะได้เป็นแคปยกสูงสีดำหล่อๆไปใช้งานนะคะราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทได้รถปี ยี่สิบ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะคะติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างค่ะ